ยอะ
พามาเล่นอะไรเนี่ย map กอล์ฟเหรอ เฮ้ย
ใช่เล่นแบบนี้
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ไปเองระวังนะอย่าเข้าใกล้ตัวดำ
อ๋อ โอเค
ไม่งั้นเองตาย
ปืนไรเฟิล
เฮ้ยไปเองรักษาคนแล้วก็ยิงฆาตกรได้เออ
อ๋อ มันมันต้องยิงยังไงวะ
มันอะไรวะ
ยิงเลย ยิงเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย มันมีก้อนหินหล่น
ไปว่า เองโดนทีเดียวตายเลยนะเว้ย นั่นเราถึงเกลียดโหมดความกลัวร้ายแรงเพราะไอ้นี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
ตัวอะไรวะ ตัวอะไร
โอ้มันพุ่งรัวมันพุ่งรัวมันพุ่งรัวไป
เฮ้ย
นั่นไง เราพูดเลยเองไม่เชื่อเราเอง
เฮ้ย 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 เราหลบไม่ได้เนี่ย ไปไปไกลๆเลยไป เฮ้ย
นี่ไม่ใช่ฆาตกรนะเพื่อนนี่มันเป็นโหมด
เฮ้ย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  ชิบไก่แล้วชิบไก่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  เฮ้ยเพื่อน
ไปมันจะมีแบบหนึ่งมีตัวแดงๆแล้วมันจะร้องพูดหลบตาถ้าเราเดินไปชนหรือไม่มันก็ล้มลงมาเอง
เกมปัญ ปัญญาดี เฮ้ย มันมาแล้วนะมันมาเร็วมันมาเร็วมันมาเร็ว
พูดหลบตา
เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตัวดำๆ เพื่อนตัวอะไรวะ ตัวดำๆมันมาไล่แล้วเอ้ย เพื่อนเราโดนตัวดำๆฆ่าตาย โอ้ย ไปดูคนเล่นดิ อะไรวะเฮ้ย เล่น เล่นได้น่าเกลียดมาก เล่นแบบเล่นเกย์อ่ะ เหมือนเหมือนเล่นเกย์อะ ฆาตกรชนะเลย
ก็เราถึงเกลียดโหมดรอบพิเศษเพราะว่าถ้ามันได้ความกลัวร้ายแรงเราโคตรเกลียดอะ ไปเองลองกดที่ตะคะที่ตะกร้าดิมันมีฆาตกรให้เลือกใช้
โอ้ ว้าว
แต่ว่าเองต้องเสียตังค์
เราจะเติมหนึ่งล้านบาท อะไรวะเนี่ย
เออ
มีศิลปะ <laughs> มีศิลปะ <laughs> มีศิลปะ
เราบูชาเองอยู่
ชื่อ ชื่อโคตรเก่า
เองคิดว่าไงกับไอตัวดำๆอ่ะโคตรน่ากี
โอ้ เราเกลียด ดูดิ รอบพิเศษโคตรแย่ จะเอามาทำไมวะ
โอ้ย
เฮ้ย
นี่ skin ปกติเริ่มต้นแรกสุดเลยอะ แฟตมิส
Deck of Death โอ้ ตัวนี้ดีกว่าดาดฟ้า เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ยมันมี
เฮ้ยไป เองได้ของโคตรดีเองมีหมัดกับร้องแวก ไอ้ร้องแวกให้เองร้องเฮ้ยอย่าเพิ่งตาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มันเอาไว้ใช้ตกฆาตกรเพื่อน
เอ้ยไม่รู้อ่ะก็
ขอไปเถอะทำเพื่อน
ต่อยเลยเฮ้ยตูต่อยไม่ได้เอ้ยทำไมมันมาต่อยตอนนี้วะ
เองก็ผิดอ่ะ
มันมาเฮ้ย
เองเองต้องร้องใส่มันเว้ยแล้วเองจะได้ตังค์
ร้องแม่งเลย
แนวแนวแนว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอ่าโดนโดนโดน
เฮ้ย เหลือสามนิดช่วยด้วย เฮ้ยโอ้ย เอ้าเฮ้ย โอ้โห ไอ้เก๋ เอ็งดูมันดี
อุ้ยต่อยไม่โดน
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย ใครเอ็งเป็นใครวะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเลยเอาเลยหนีเลยหนีเลย ฮะฆาตกรหายตัวไปแล้ว
ใช่ฆาตกรมันมี skill หายตัว
มันมาหา
เดี๋ยวมันก็ต้องโผล่มาเนี่ย เฮ้ย
<laughs> เอ็งเอ็ง อยู่ไหนวะ มันจะมีเสียง อะไรไม่รู้อะ
โอ้ย โอ้ มันคำรามอะไรเนี่ย
คำคำรามเพราะรักเธอไม่ได้รักเพราะคำราม
อุ้ยมันมันหายตัวนี่หว่าแบบนี้
ไป เนี่ยมันมันอยู่ข้างหลังเอง <laughs>
ไหนวะ
เราเจอเองแล้วเราเจอเองแล้วเราใช้วิธีวิธีนี้เพื่อดูเอง เราไม่รู้ว่าเองเป็นตัวไหน ยังไง
เอาเลยวิ่งไปโอ้ มันตีเราโดนตอนเราล่องหนน่ะ อืม
โอ้โอ
ไม่รักษากู
เกม ดูดู
ดูเลือดเลือดเหลือสี่สิบเนี่ย
เราโดน พยาบาลจิตเวชฆ่าตายอ่ะ
เฮลมี
เฮ้ย
นี่
อย่าให้มันฆ่าใครได้
โอ้ thank you มาก ขอบคุณที่ให้เลือด อุ๊ยมันฆ่าคนอีกแล้ว
เฮ้ยเอ็งไปวิ่งให้มันฆ่าเลย
เราหายตัวดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
หายตัวเพื่อ แล้วเกมกระตุกกระตุกอ่ะ
โอ้
ไม่นะ
โอ้ ผมวิ่งไม่ได้ คือตื้อดือตื้อ
ไม่นะ เอช คิว ไม่ อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ่ะ
เองยังไม่เจอฆาตกรโหดๆมันก็เลยยังไม่ค่อยสนุก
คือเราตายนานแล้วอ่ะ
เอ้า เองเห็นปะ
คืออะไรวะ ไม่เห็นเลย
เมื่อกี้แม่งมันฆ่าตัวตายเว้ย
โอ๊ยฆ่าตัวตายได้ปัญญาดี
ทำไมแบบนี้ไม่แต่คนเป็นผู้ติดตามวะ มีเราเป็น มีเราเป็นนักมายากลอยู่คนเดียว ที่ใช้ skin อีก
โอ้ย เพื่อนเราต้องหลับตาข้างขวา
โอเออ เนี่ยมันมีแต่คนเป็นผู้ติดตามกันอ่ะ
ผู้ติดตาม <laughs> ผู้ติดตาม เอ้ย ที่จริงอ่ะผู้ติดตามคือผู้ติดตามเราเว้ย เราเป็นอันนี้ Builder Man
เอ้ย เพื่อนเราโดนไล่
โอ้ก็โดนไปดิ
มันเปิดมามันยิงเราเลย
ก็เองหล่อ เองไม่ได้หล่อ ผมไม่ได้หล่อเหมือนไอ้หนุ่มหน้าจืด
ต่ำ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 เราสร้างแผงเพิ่มเลื่อนไว้ เพื่อสำหรับคนเจ็บอุ้ยมันมาแล้ว
อะไรวะเนี่ย มอสโบนัส
อย่ามาเลย อุ้ยอุ้ยนะ อุ้ยผู้หลับตา
เฮ้ย เราสร้างแผ่นโบนัสมาด้วย
โอ้ โอ้ เพื่อน เราโดนฮุโรสาเกียนมันพังมันพังสะพานที่เรายืนอยู่
โอ้ <laughs>
เองโดนปะ
ไม่โดน อะไรเล่นโคตรง่าย ผมไม่ได้หล่อเหมือนไอ้หนุ่มหน้าจืดผมหรอก
ต่อไปเราเหลือ Thunder Express จะเป็น
ไงนี่ไงแบบนี้มันอัปเดตสิ่งนี้มา เราจะสุ่มว่าจะเป็นตัวอะไร มันจะเป็นรูปไม่รู้
ไปดู
เฮ้ย
ไปดู
จะเอาเมทิ
ไปดู
วิก
ไปดู
ไอ้น่าเกลียด
ไปดู
ผมไม่ได้หล่อ เออ เต้นอะไรก็ไม่รู้เต้นบีบอยเต้นซิกมา โอ้ยรอบพิเศษอีกแล้วอะ
อุ้ย รอบพิเศษตอนเรากำลังจะเป็น โอ้ปัญหาสองเท่าเยี่ยมเลย ได้เป็นสองคน
ไอ้น่าเกลียด
เองไม่รอดจากน้ำมายากลถืออิฐหรอก
ทำไมเรามีแขนหนึ่งข้างอ๋อเจอละ
อืม เราเป็นตัวที่ถือฉาบโบกปูนนะเพื่อน
เฮ้ยเอ็งเอ็งอ่อนให้ด้วยเอ็งอ่อนให้ด้วย
เราเป็นฆาตกร มันไม่มี
เฮ้ยอย่าอย่าพึ่งดิ เจ็บตาอยู่เนี่ยเจ็บเจ็บตาแบบสองร้อยเจ็ดสิบองศาทำคุณซิกมา
ปัง
เอ้า เพื่อนเราเราเราเน็ตกากวะ
ได้หมดครับ ได้หมด
อ่ะดาวลืม
ตายซะ เอ้า เราฆ่าเอง
เอ้าเพื่อนเราเน็ตกากหรืออะไรอย่าไม่ให้ไม่ให้เกียรติคนเน็ตกากเลย ดูดิเราเห็นเองเดินค้างแล้ว
เน็ตเองนั่นแหละจากเราเราเห็นเองเดินค้นค้าง
ก็ใช่ไงเราเน็ตกากเราบอกว่าเราเน็ตกากเองก็ไม่ฟังไอ้แก่
แปะ
โอ้ย
เย้เราชนะ
ออกเกมไปเลย เป็นไงล่ะพี่กง
เราโคตรตึงอ่ะ เราฆ่าคนได้โคตรเยอะ
ก็เองฆ่าคนเน็ตกากเนี่ย
เราไม่ได้นับเองนะ
ฆ่า เอสกิบิดีโดบโดบโดบเย็ดเย็ด
คือเองลองคุยกับมันดี
อะไรวะเนี่ย
บอกบอก
เดินเดินเดินเนอะ
นุก
I keep my stand
บอก บอกนาฬิกาทาฟิ
บล็อกบล็อกบล็อก
ได้ออดิส เซิร์ฟเวอร์แฮร์ซัมโฟอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย
เห็นทั้งหมดต้องต่อสู้เจอสเจอสอะไรอ่ะ
มัน
โอ้ เฮ้ยเองเป็น
เฮ้ยแล้วมันเล่นยังไง
ฮะ
แล้วมันเล่นยังไงเนี่ย
มันมี skill ตีปกติอ่ะ ที่มันเขียนว่า เอ็ม วัน แล้วก็ไอ้ skill ที่สองอ่ะที่มันถือมีดอ่ะ มันเป็น skill คล้ายปาดคอของเจสันเว้ย คือเองต้องใช้ตอนวิ่ง ส่วน skill ที่สามนี่มันเป็นคำรามอ่ะ มันจะทำให้ผู้รอดชีวิตเดินช้า ส่วน skill ที่สี่ก็คือหายตัว
ทำไมเราไม่เห็นใครเลยวะเออนี่ไง
อุ้ย
ร้องไห้เลยเอ้ย้
โอ
เอ้ยเอ้ย
อ่ามันใช้แย่คูคิดเบกแบงช็อกโกแลตใส่
สวิงมึง
อุ้ยโรสตาร์มันล้มลงมาแล้วโอ้
โอ้ย เอ็งอย่าทะเลน ตัด
โอ้มาหาตัวเราไหมไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม
โอ้ย โอ้ย
อ้าวโดนสตาร์ก็หายตัวละไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม
แล้ว
ไอ้หนุ่มอิงจะเดินชนเราไปไอ้หนุ่ม
แล้วมัน
เอาไอ้หนุ่ม
โอ้ยดูดิโดนลุม เออ เออเล่น
แต่เองตีอะไรของเองวะ
<laughs> ไม่รู้เล่น
เฮ้ยจะตกทำไมอ่ะ
เล่นไม่เป็นอ่ะเล่น เล่นแบบ
อยู่ไหนวะเพื่อน
<laughs> อยู่อยู่หลังใครไม่รู้ โอ้ย
เออ
ฆ่าได้ศูนย์คนเกมมิ่ง
เอออุตส่าห์ยืนให้ยืนนิ่งๆให้ตี
ใครมันส่งเอฟเฟกต์ กินร้องไห้
แย่ วิเรากินฮอกดอทฮอกดอทดีกว่าเราเลือดลดยอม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 เฮ้ยอย่ามาตีเรา
ฆ่าได้ศูนย์คน
โอ้เจ็บเลือดลดเหลือห้าห้าไอ้ไปทำแบบนี้ได้ไงวะ
ก็ก็อีกก็
โอ้มันไม่ทำอะไรเราเรากินฮอตฮอทดอกก่อน เพื่อเพิ่มเลือด
เออมันมีคนมาตอกแล้วเนี่ย
เรียบร้อยโดนบิ๊กแบร์ช็อกโกลุส
<laughs> ดูฆ่าคนได้ศูนย์คน
เอ้า มันตีไม่โดนอะคืออะไรวะ
โอ้ยฆาตกรกาก
อุ้ยเราอ้วน เราอ้วน ไปตีให้โดนหน่อยได้ไหม กดให้แม่นยำหน่อย ยำยำยำหมี่
โอ้ย ฆาตกรฆาตกรกาก
อ้า ว อุ้ยเรื่องเราเหลือสี่สิบเองทำแบบนี้ได้ไงวะฮ่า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  ต้ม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 เราอ้วนมากเราอ้วนมาก
วนวน
เองเห็นเราใช่ป่ะว่าเราอ้วนแค่ไหน
เราไม่เห็นนะเราไม่เห็นชื่อด้วยซ้
ไม่คือเราเรากินฮอทดอกต่อหน้าเองตั้งหลายรอบ
ำเราเรายังไม่เห็นเองเลยเราไม่เห็นชื่อเองด้วยอะ
เพื่อนเราซื้อ skin ที่ชื่อว่าทะเลมา
ทะเล <laughs> ทะเล ลองไปในทะเล
แบบนี้ผ่อนคลายมาก
เพียมาก